น้องหมีดูปลาอุ้ยปลาดูที่ไหนปลาอุ้ยนั่นไงพี่ปลาโอ้โอ้ โอ้ดูพี่ปลาสิ พาน้องมาชิงช่องแล้วก็มาดูพี่ปลาด้วยเห็นไหม โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยดีดาดีดาไปดูซิปลาไปดูซิปลา ไหน มาสวนพามาเที่ยวสวนกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ฮะ ฮะ ไปไป โอ้ยโอ้ยเชือกพันขา เชือกพันขาเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหมีมานี่ก่อน เชือกพันขายกขาขึ้นยกขาขึ้น อ๋อ อืม อืม ไหนไปดูปลาสิไหนอยู่ที่ปลาอยู่ไหน เฮ้ยขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ พี่ดาขึ้นไป ขึ้นไปดูซิพี่ปลา ขึ้นไปดูเร็ว โอ้โห ทำอะไรกัน <laughs> ไปดูปลาสิ ฮะ พี่ไปดูปลาสิไหนนุ่งหมีปลาอยู่ไหน โอ้ย โอ้ยเห็นไหมปลาเอ้ยเอ้ย เอ้ยเห็นไหมพี่ปลาน้ำตกน้ำตก <laughs> ไปไหน โอ้ยดูปลาสิ ไหนปลาโอ้ยโอ้ย ไอ้ยา ถึง ถึง เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยวุ่นวายจริงๆเลย <laughs>